กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดน่าเป็นห่วง ก็เป็นห่วงประชาชนที่รักทุกท่านนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะ ประชาชนด้วยกันนะ วันนี้จะมาแนะนำเจลล้างมือที่ใช้ได้ผลดีนะ ก็ผมก็ใช้ทุกวัน นี่นะ เป็นเจลนะ แอลกอฮอล์นะ ล้างมือ ก็ฆ่าเชื้อนะ ฆ่าเชื้อนะ นี่นะ โอเค เป็นการฆ่าเชื้อนะ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะ นี่ เป็นการป้องกันโควิดนะ โอเค ก็รักประชาชน รู้รักทุกด้านนะ สวัสดี